สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบ 4 ตัวของแอดคมนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 962 แล้วก็ 0 สถิติสูตร 4 ตัวของอาจารย์นะครับ 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3670 นะครับ 3670 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/11/67 สูตรคำนวณเด่นบนล่างแบบ 4 ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบ 3 ตัวนะครับ แบบ 3 ตัวของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดเหมือนกันนะครับ คำนวณได้ 478 ทางเดินเลข 3 งวดหลังสุด หลุดไป 2 นะครับ เข้า 1 ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 034 นะครับ 034 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมาครบ 3 ตัวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับ ขาดเลข 2 ไปทุกท่าน มี 6 กับ 9 นะครับ หวยออก 962 สำหรับแนวทางงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 3467892 นะครับ 3467892 สูตรคำนวณมาครบ 3 ตัวของแอดคม ไปตามสูตรของแอดคมมาแล้วนะครับ ต่อมาก็เด่น110 หน่วยแบบ 5 ตัวสูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 9 หลัก 10 หลุดนะครับ ไม่มี 6 แล้วก็หลักหน่วยไม่มี 2 งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ ลงให้งวดแรกครับทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดใหม่ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 0 2 3 4 6 หลัก 10 ได้ 7 8 9 1 2 แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้ 7 9 0 1 3 นะครับ ตามนี้ทุกท่านใบนี้สูตรที่1ต่อมาก็จะเป็นสูตรที่2นะครับสูตรที่2งวดก่อนผมก็ลงให้ สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดตำแหน่งหมดเลยนะครับร้อยไม่มี9 10ไม่มี6แล้วก็หน่วยไม่มี2แต่ถ้าจับแล้วสลับตำแหน่งกัน ก็จะมี2มี9แล้วก็มี6นะครับ ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อนนะครับ งวดมาอยู่ด้านล่างครับสูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้4 5 6 7 8แล้วก็ หลัก10ได้9 0 1 4 5หลักหน่วยได้4ขออภัย3 4 5 7 9นะครับ3 4 5 7 9ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้ เด่น110หน่วยแบบ5ตัวสูตรที่2ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มนะครับ3ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้269นะครับซึ่งก็เข้าเป็นตัวกลับ หวยออก962งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ จัดไปทุกท่านขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ เอาข้อมูลส่วนนี้ไปก่อนนะครับ3กลุ่มแรกทุกท่าน3กลุ่มแรก ถัดมาก็จะเป็น2กลุ่มที่เหลือนะครับ ขยายให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับเลือกกลุ่มแล้วก็ดึงชุดเด่นเอา ใบนี้ชุดเต็ม3ตัว ต่อมาก็จะเป็น ชุดที่อาจารย์ตัดมาให้นะครับเหลือเท่านี้ทุกท่านชุดนี้งวดที่ผ่านมาอาจารย์ตัดหลุดไปนะครับไม่มี962แล้วก็ไม่มีตัวกลับด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเน้นทุกท่าน ชุดเน้นของอาจารย์3ตัวอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง10ชุดนะครับแถวละ5 2แถว ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับ2ตัวของอาจารย์มี51 61 91 93 63 05แล้วก็มีชุดกันตรงกลางนะครับ83กับ85ทุกท่าน ลงวันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 1/11/67 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับใบนี้ข้อมูลชุดเน้นๆ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเลขติดล่างเลขติดล่างของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลข0ทุกท่านงวดก่อน สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 อย่างนี้ครับใบนี้เลขติดล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะครับล่างชุดเต็มของอาจารย์ ใบนี้ให้มาเป็นแนวทางโดยรวมก็ประมาณ12ชุด ชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีเน้นมาให้เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี38 39 58 78แล้วก็79ตามลำดับ แนวทางล่างชุดเต็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวเหนือใต้ชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี62ไม่มี00นะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น16นะครับ1652แล้วก็02ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับใบนี้ สถิติโดยรวมนะครับสำหรับ สูตรนี้ของอาจารย์5งวดหลังสุด หลุด1นะครับเข้า4งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับวันที่ก็อยู่ด้านบนสุด โครงสร้าง2ตัวเหนือใต้ชุดเต็มครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณเลขตารางของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มาครบบนเลยทุกท่าน มี2มี9แล้วก็มี6นะครับมี9มี6แล้วก็มี2ไม่มี0นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือล็อกฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณตัวเลขของอาจารย์ด้านบนได้6กับ3ตรงกลางได้0 7 5ข้างล่างได้1กับ9ทุกท่าน6 3 0 7 5แล้วก็19จัดไปครับใครตามสูตรคำนวณเลขตารางของแอดคม งวดประจำวันที่ 1/11 2567ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณแต้มนะครับใครถามหาแต้มมาแล้วทุกท่าน ใบนี้แต้ม2ตัวนะครับแต้ม2ตัวบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมามี8นะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1ต่อมาก็แต้ม3ตัวสูตรที่1งวดที่ผ่านมาไม่มีแต้ม7นะครับหลุดไป งวดใหม่ได้4 5 6 8 9 0ทุกท่าน4 5 6 8 9 0ต่อมาก็เป็นสูตร2นะครับสูตร2ของอาจารย์งวดก่อน มีแต้ม7อยู่นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่านอาจารย์คำนวณได้1 6 7 9 4 5 1 6 7 9 4 5 ต่อมาก็สูตร3นะครับ สูตร3งวดก่อนก็มีแต้ม7นะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ได้4 5 6 7 8 0นะครับ4 5 6 7 8 0แต้ม3ตัวบนสูตร3ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสรุปแต้มนะครับ แต้มเด่นแล้วก็แต้มรอง สำหรับข้อมูลแต้มเด่นชุด3ตัวนะครับ ของอาจารย์ได้4ขออภัย6490ทุกท่าน6490แล้วก็แต้มรองได้1กับ5 2ตัวนะครับ แต้ม2ตัวตัวเน้นนะครับได้6 7 8 3แต้มรองได้2กับ5ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลแต้มล่างนะครับ แต้มเด่นของอาจารย์ได้089แต้มรองได้4521ทุกท่าน4521แคปหน้าจอและเรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลของแอดนันนะครับ สรุป ขอไปไม่ใช่สรุปนะครับ เป็นแนวทางเหนือใต้ทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้5นะครับได้5แล้วก็เลขชุดก็จะมี1 5 2 5 3 5 7 5 8 5 9 5ตัวเด่นตัวเน้นของอาจารย์ก็คือ15กับ75ทุกท่าน เป็นข้อมูลเหนือใต้นะครับแนวทางของแอดนัน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดฟินิกซ์สวนแตง งวดที่ผ่านมาเลขเด่นคำนวณได้1กับ9มี9เข้านะครับไปบน ส่วนเลขชุดนั้นหลุดไปทุกท่าน สี่งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปครับ สูตรคำนวณเลขเด่นได้6กับ9 2ตัวฝั่งทางซ้ายมี60 61 63ตรงกลาง30แล้วก็2ตัวที่ติด9มี91 93 98นะครับ3ตัวอยู่ด้านบนทั้งหมด6ชุดทุกท่าน แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับใครชอบแนวทาง ใบเต็มสาวสวนแตงของแอดฟินิก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ